ทุกคนวันนี้นะคะเราอยู่ในแมป ติดเกาะขโมยลาบูบูนั่นเองนะคะทุกคน วันนี้นะคะเราจะไปวัดดวงกันเย่ ทำไมดิฉันต้องเย่ด้วยเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวละครก่อนนะทุกคนกรุณารอนะคะ FC ที่รักทั้งหลาย มาสักทีเถอะ เราจับเวลาเกมนะคะว่าจะได้เท่าไหร่นะคะทุกคนนะคะ10 9โอเคมาแล้ว จริงๆเราใช้เป็น iPad นะคะทุกคนแต่ว่ามันไม่มีคำว่าแท็บเล็ตหรือว่า iPad นะคะทุกคนเราก็เลยใช้คำว่ามือ ทุกคนเสียงใครมันเคี้ยวอะไรเนี่ย ไม่ใช่เสียงในบ้านเรานะ เสียงหายละ แต่เดี๋ยวเสียงมันก็มาอีก ชื่นชมจำได้ฉันได้ ว่าให้มานามัน มามันจะไม่ได้ฉันจะไม่ได้ฉัน จะว่าฉัน สักครู่หนึ่งนะคะ What your hands up in the bed What your hands up in the bed เฮ้อาเฮ้เฮ้อาเฮ้เฮ้ What your hand อยู่นครสวรรค์ส่วนลิ้นนั้นอยู่กับนนทบุรี เฮ้ อาเฮ้เฮ้ อาเฮ้เฮ้ เดี๋ยวนะคะทุกคนเราจะเข้า วัดกันนะคะทุกคน สาย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะสัตว์ทั้งหลายที่ไม่อยากเวียนให้ได้เกิดแลกสงน้ำก็ตกสูงขอเจ้าได้ปล่อยวางนะ ขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงปกป้องรักษาข้าพเจ้าให้ถึงสัพพิทั้งหลายด้วยเถิด สาธุ เตรง ไปกันนะคะทุกคนตอนนี้เงินเราเหลือศูนย์ค่ะช่วยไม่ได้ซื้อดอกไม้ธูปเทียน ไปหมดแล้ว เขาเขียนว่าอะไร แต่นะคะทุกคนเราจะไป อ๋อลืมถือ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอเฮว นี่นะคะเราก็จะได้เสียงชิงนะคะ เขย่าไงทุกคน อ๋อมันก็แตะที่อันนี้ใช่ไหมอ๋อ ได้เลขที่เท่าไหร่เนี่ย26ว้าว เซียม ซีที่26ช่วงนี้จะมีแต่คนน่ารักเข้ามานะ แต่ก็ทรงแบบ คุยเรื่อยๆไม่มีสถานะ อุ้ย ของเราดวงดีมาก ของเพื่อนเขาดูเหมือนว่าเขาจะกราบไหว้ หรือเปล่าไม่ได้กราบไหว้เลย เสียงอะไรอะทุกคนมันดังจืดจืดจืดเนี่ย ถ้าสมมติว่าตามเรา ไม่ได้ เฮ้ยเราไม่ใช่นางเงือกนะเฮ้ยอย่าว่ายน้ำดิ อ้าวเล่นน้ำเดี๋ยวก็ป่วยอ่ะอันนี้ซานี่ ทุบเลย ชุบไม่ตาย เมื่อกี้ที่เราพูดไม่ใช่ภาษาคนนะคะภาษามนุษย์ต่างดาวนะคะทุกคนทุกคนไม่ควรงงเนาะ ใครที่งงแปลว่าไม่เคยเรียนภาษามนุษย์ต่างดาวใช่ปะ น่าจะใช่แหละ อิวเลยอิวเลยไปเดินเดินเร็วๆหน่อยสิ เป็นเต่าหรือไงณิชา ใช่ค่ะเป็นเต่าค่ะถูกต้องแล้วค่ะเป็นเต่า ทำไมเขาไม่เห็นมีเพลงเลยอะทุกคน เอาเพลง อยู่ใส เอาเพลงเขามัดซีก็ได้ เขาฮันนี่การเขาตะกี้ตาจำลง
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดนอยากโดนช้อนแกงอยากโดนแทงแล้วไปโผล่โรงพยาบาลเฮ้ยเฮ้ยอยากคานในงานบวชปริตึงเขามารับกู1669เขามารับกูสิเฮ้ยเฮ้ยอยากเป็นอัมพาตเฮ้ยอยากเลือดสาดเขามาปาดกูหน่อยดิเบื่อแล้วครับตีจิ้มมะม่วงเฮ้ยอยากนอนล่วงอยู่ในไอซียูใครเก่าเข้ามาวัดกูดิใครเก่าเข้ามาวัดกูอยากหลับแล้วไม่ตื่นว่ะเฮ้ยอยากหลับแล้วไม่ตื่นว่ะเฮ้ยสำลีเข้ามาซับกูเฮ้ยสำลีเข้ามาซับกูเข้ามาจัดกูหน่อยดิเฮ้ยเข้ามาจัดกูหน่อยดิเฮ้ยเข้ามาจัดกูหน่อยดิเฮ้ยเข้ามาจัดกูหน่อยดิอยากโดนช้อนแกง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 
อยากจะโดนอยากโดนช้อนแกง อยากเป็นอัมพาต ทุกคน
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
เต็ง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  เรากดที่ท่าทางก่อน กดเต้นท่าที่หนึ่งไปเลย
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
นี่ก็เต้น
อยากโดนช้อนแกงว่ะ อยากโดนช้อนแกงว่ะ
นี่เต้นกันไปค่ะ
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
ถึงเพลงเถอะ
อยากโดนช้อนแกงว่ะ อกช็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 อกฝันว่ามีคุณหมอมาเคาะประตูก๊อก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 อยากโดนบาดทัดที่หน้าอยากนอนโคม่าครับคุณหมอ
โอ้เสียงหมาหอนโอ้
ไม่คนจะเฟี้ยวเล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 ี้ยวอยากมีเกี้ยวรีบบอกจากลาซาด้าสั่งมาต้อง
ถ้าเราเอาทำไมเขาไม่เอาเพลงแบบพวกเขามาตีอะไรแบบนี้
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
เต็ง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 
จับปะโถ
แจ็คแบบ
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
โคตร
จับปะโถ
บ้าบาโบ
อยากโดนช้อนแกงว่ะ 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 อยากโดนช้อนแกง
ไปค่ะ
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
เอา เพลงอะไรอ่ะ งงไปเลยอ่ะ เพื่อนแย่งเธอเต้น เพื่อนแย่งเต้น เออมันหน่อยมันหน่อย
ดวงตะเวนส่องแสงแยงตาอายแต่เศร้า อายลดคิดฮอดเจ้าสู้เศร้าสู้แรง จักว่าเป็นจังใดอยากกินแต่หน่อไม้ เอามาต้มมาหมกมาสุกมาแกงอยากสิสวนเจ้าไปลงทงลงจากคือละไปละนาคำแพง อย่าลืมเลือกันตาเสียมน้อยไปคนไปแทงบางนอนแนกมันอาจสิเกิดอยู่ งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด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 
เต้นตรงไหนนะคะเพื่อนๆสงสัย
ทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้ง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 งัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
ว่า ถ้า
ย้อนว่าหากเจ้าแห่งสิให้แสดงจังใดที่อายส่วนไปหาหนอมไม่ก็พอดีไกลได้แย้งหักเจ้าบ่มีภัยทอหน้าบ่รอแต่หากหลายคันเจ้าบ่มีทางไปหาหน่อไม้น้ำอายแน่ เด้อคำแพง
ตรง
อยากสิสวนเจ้าไปลงทงลงจากคือละไปละนาคำแพง อย่าลืมเนื้อกันตาเสียมน้อยไว้คนไว้แทงบางนอนแหน มันอาจสิเกิดอยู่เฮือน งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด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 งัดทั้งงัดทั้งงัด
หาก และ เลือก
งัดทั้ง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 งัด
มัน เออ
ย้อนว่าหากเจ้าแห้งสิให้แสดงจังใดที่อายส่วนไปหาหน่อไม้กับพอได้ใกล้ได้แย้งหากเจ้าบ่มีไผทอหน้าบ่ลอแต่หากหลายกันเจ้าบ่มีทางไปหาหน่อไม้น้ำอายแน่
โห ความยาว
เด้อคำแพง งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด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 ทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัด
นี่เขาได้ เต้นรำแล้ว มีคนเห็นรูสูงด้วย
ทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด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 
จบเพลงแล้ว ไงนี่ไงเขาได้แล้ว เอาเพลงเฉย เรียนดิ
ครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ออกมา
เอา
ชมกันด้านหน้าเวทีใกล้ๆกันได้นะครับ ออกมาร่วมสนุกกันเลยครับ
ทุกคนเพลงโคตรมันอะ เพลงนี้เราเคยฟังนะคะชื่อเพลงอะไรแต่เรา เคยฟังแต่ไม่รู้ชื่อเพลง
ขอเชิญทุกท่านนะร่วมสนุกกันด้านหน้าเวทีนะครับเอาไปโยกย้ายสายสะโพกกันบ้างนะ เอาเลขเข้ามาเลยฮะ รอบนี้สาวบางโพ ยิ้มก็หน้ากลมเชิงงามช่องตาสาวบางโพนี่คนจริง ยิ้มมีเสน่ห์แก้คำมองคำชื่นคนก็ได้เสียไปทุกสิ่ง
มาดูเพลงกับเขาแต่ว่าโคตรมัน
ลูกสองเสียงหน้าตางามยิ่งยิ่งน่าเบียดสาวบางโพ วัดสะโพกออกมา ไม่น่าเลยมาหลงรักสาวบางโพสาวบางโพนี่คนจริง สาวบางโพนี่คนจริง เอามาชมเอลแดนเซอร์กันหน่อยฮะ
นะกดโค้งท่าเต้นก่อน
ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับสำหรับน้ำยาล้างหัวเทปนะ
เอ้ยเขาพิมพ์คำว่าอะไรเล่นปาร์ตี้ด้วยไหม ก็เล่นดิ ก็เล่นดินี่ไง
ครับผม
เล่น อยู่ นี่ ไง
ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้นะครับ ขอเชิญทุกท่านนะที่อยู่ด้านหลังนะฮะร่วมสนุกด้วยกันด้านหน้าเวทีนะครับ ยิ้มก็หน้ากลมชมงามชมตาสาวบางโพนี่คนจริง ยิ้มมีเสน่ห์แก้คุณมองคำชื่นคนได้สวยไปทุกสิ่ง
จะดูชี เช
ลูกสองเสียงหน้าตางามยิ่งยิ่งน่าเบียดสาวบางโพ วัดสะพงอกแม่ ไม่น่าเลยมาหลงรักสาวบางโพสาวบางโพนี่โคตรจริง เอาสาวบางโพนี่โคตรจริง หันหน้ามาชมไอ้นั่นแดนเซอร์กันเลยนะโอ้โห
อะไรอ่ะ พิมพ์คำว่าตุ่น ตุ่นอะไร
ยิ้มก็หน้ากลมชมงามชมตาหัวสาวบางโพที่โคตรจริง ยิ้มมีเสน่ห์แก้กันมองเชื่อมกันได้สวยไปสิ่ง ลูกสองเสียหน้าตางามจริงยิ่งน่าเบียดติดสาวบางโพ วัดสะโพกอกแม่ ไม่น่าเลยมาหลงสาวบางโพสาวบางโพนี่โคตรจริง
อันนี้ไม่เด็ดปะเนี่ย
สาวบางโพนี่โคตรจริง เอามาใส่เอวนะฮะ
โคตร
โอ้โห
ในเกม เข้ามาแล้วมีคนอีสานด้วย
ยิ้มก็หน้ากลมชมงามชมตาหัวสาวบางโพนี่โคตรจริง ยิ้มมีเสน่ห์แก้กันมองเชื่อมกันได้สวยไปทุกสิ่ง ลูกสองเสียหน้าตางามจริงยิ่งน่าเบียดติดสาวบางโพ วัดสะโพกอกแม่ ไม่น่าเลยมาหลงสาวบางโพสาวบางโพนี่โคตรจริง
ห้าคน
เอาสาวบางโพนี่โคตรจริง เอาคณะขอเสียงกรี๊ดให้น้องแดนเซอร์หน่อยเด้อ โอ้โหคอยจังเอาขอไม่เอาขอเสียงกรี๊ดหน่อยเด้อ
เอาผมแบบมัด
เอาใส่เอวหน่อยโอ้โห
เอาผมแบบมัดเปียสองข้าง
เอามาชมสะพานโค้งกลางอากาศกั
ขอเสียงปรบมือเป็นแรงใจให้น้องแดนเซอร์หน่อยนะครับ
เพลง เกลียด